สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง private วี ไอ พี meeting นะ private วี ไอ พี meeting คืออะไรนะครับ ข้อมูลบางอย่างนะ เป็นที่รู้กันว่าเราไม่สามารถเปิดเผยในที่สาธารณะได้อยู่แล้วนะ มันเป็น confidential นะครับ มันก็เลย <laughs> ต้องเป็น private วี ไอ พี meeting นะครับ ส่วนห้องประชุมข้างหลังนะฮะ ก็คือห้องประชุมส่วนตัวนะครับ ถ้าใครอยากมาดิวในลักษณะ private วี ไอ พี meeting ก็ทัก inbox admin มาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาแหล่งเงินทุน แหล่งเงินกู้ หาผู้ร่วมทุน จากไทยจีน นานาชาตินะครับ เพราะว่าอย่าลืมการที่คุณจะบินไปดิวที่จีนเนี่ย คุณไม่รู้จะไปเจอใครนะ คนตั้งพันสี่ร้อยล้านคนนะครับ คุณไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่า จะไปดิวกับใคร จะไปเจอกับใครนะครับ เสียเงินเป็นหลายแสนหลายล้านก็อาจจะได้หรือไม่ได้ อันนี้เราไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณมาดิวกับผมเนี่ย ผมก็มีโปรไฟล์ให้คุณดูแล้วนะครับ ว่าผมมีดิวกับบริษัทอะไรบ้างในจีนนะฮะ ก็คุณก็ไปดู ถ้าดูแล้วสนใจก็มาดิวนะครับ แต่ถ้าดูแล้วไม่สนใจคุณก็บินไปดิวเองนะครับ ในจีนเยอะแยะ บริษัทเยอะแยะ แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าคุณมา private meeting กับผมเนี่ยหลักหมื่นนะ ถ้าคุณบินไปดิวเองก็น่าจะหลายแสนนะครับ ก็ลอง compare เปรียบเทียบดูครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาแหล่งเงินทุน เงินกู้ หาผู้ร่วมทุน หานักลงทุน ไทยจีนแล้วก็นานาชาตินะครับ ไทย แองเจิล อินเวสเตอร์ ดอท คอม ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอนะครับนะ มันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ในการ Business Matching โดยใช้ เอ ไอ นะ ตอนนี้ผมกำลังพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยใช้ เอ ไอ ทำ Business Matching อยู่นะครับ ส่วนออฟไลน์ก็มีงาน Private Meeting มีงาน Road Show ต่างๆ ผมก็โปรโมทเข้าไปใน Facebook Fanpage อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ทั้งทางเว็บไซต์ ทั้งทาง Facebook Fanpage นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ตัวยงก็น่าจะได้ดูงานที่ผมทำคร่าวๆแล้วนะครับ สนใจคลิปวิศวะพาเที่ยวจีนเอ่ยนะครับ ดิวหาเงินกู้เอ่ย ดิวนักลงทุนเอ่ยนะครับ จอย partner business ก็ทักแอดมินมาได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใน private meeting นะครับ สวัสดีครับ